สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องนะคะ เช้าของวันที่ 10 กันยายน 2568 วันนี้เนาะ แม่น้องคำแพงก็จะมีแนวทางทั้งฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนามาฝากมาต้อน FC ทางช่องในมื้อนี้เนาะ แต่ว่าคลิปนี้แม่เพ็ญจะมานำเสนอแนวทางฮานอย ฮานอยรวมแล้วก็ฮานอยแยกเนาะ มีของ 4 เซียน ของตาปากน้ำโพ แล้วก็เขาฝากมาให้กับ FC ทางช่องได้เอาไปเป็นแนวทางกันในมื้อนี้คลิปนี้ก่อนเนาะ ส่วนลาวพัฒนาหรือว่าลาวคักๆ เดี๋ยวตามเป็นคลิปต่อไปให้นะคะ ฝากเบิ่งคลิปให้จบทุกคลิป แล้วก็อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่เพ็ญด้วยเด้อค่ะ <coughs> อ่ะ เฮามาเบิ่งผลฮานอยของวันที่ 9 เมื่อวานนี้กันก่อนนะคะ สำหรับผลฮานอยพิเศษเมื่อวานนี้บนออก 364 ล่างออก 53 ส่วนฮานอยปกติบนออก 460 ล่างออก 69 และฮานอย VIP บนออก 551 ล่างออก 38 เมื่อวานนี้เนาะ มาเบิ่งผลฮานอยแยกค่ะ ของเขาฝากมา เมื่อวานนี้วิ่งรูดเข้า 1 ฮานอยนะคะ มาฮานอย VIP เนาะ แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าเด้อค่ะ ส่วนของตาปากน้ำโพค่ะ วิ่งรูดก็มา 1 ฮานอยเช่นกันนะคะ มาฮานอยปกติเนาะ มาฮานอยปกติค่ะ แต่ว่ากะจับคู่บ่เข้าคือกันนะคะ ส่วนฮานอยรวมของตาปากน้ำโพ เมื่อวานนี้วิ่งรูดมาหนึ่งตัว จับคู่ให้บ่เข้าเนาะ ของพี่ประหัตถ์ฮานอยรวมเมื่อวานนี้วิ่งรูดให้มาเด่นที่ 3 รอง 4 4 ก็มา 3 ก็มา <coughs> แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้เข้าอยู่หนึ่งฮานอยเนาะ ก็คือชุดเน้นให้มา 38 เลขออก 38 ล่างตรงๆ นะคะ เมื่อวานนี้ของพี่ประหัตถ์นอย VIP เนาะ 3 มา 2 ฮานอย ก็คือฮานอยพิเศษกับฮานอย VIP ส่วน 4 มา 1 ฮานอยเนาะ <coughs> ส่วนของเซียนอุดร เมื่อวานนี้วิ่งรูดให้มาเด่นที่ 1 รอง 9 1 มา แล้วก็ 9 ก็มา แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้านะคะ ส่วนของเซียนโคราชให้วิ่งรูดเด่นที่ 2 รอง 3 ตัววิ่งตัวรูดมาตัวรองนะคะ มาที่ 3 จับคู่เข้าชุดรองนะคะ ให้มา 38 เลขออก 38 ล่างของฮานอย VIP เข้าตรงๆ นะคะ ส่วนของเซียนเชียงใหม่วิ่งรูดเด่น 1 เม็ดเดียว 1 มาฮานอย VIP แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้านะคะ หลังจากได้ผลงานของแต่ละสำนักเมื่อวานนี้แล้ว มาเอาตัวเลขแนวทางวันที่ 10 กันยายน 2568 กันต่อเลยนะคะ ตัวเลขแนวทางฮานอยรวมของพี่พหัสวันนี้ ให้วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 2 รอง 6 จับคู่ชุดเน้นก็จะเป็น 21 23 ชุดรอง 61 65 และ 67 นะคะ <coughs> วันนี้มี 5 คู่เนาะของพี่พหัสค่ะ ส่วนเมื่อวานให้มาวิ่งรูดเด่นที่ 3 รอง 4 ตัววิ่งตัวรูดก็เข้าทั้ง 2 ตัว ส่วนตัวจับคู่มาชุดเน้นเนาะ 38 เข้าตรงๆ ล่างของฮานอย VIP ส่วนวันนี้ <coughs> ให้มาใหม่เป็นวิ่งรูดเด่นที่ 2 รอง 6 ชุดเน้นก็จะเป็น 21 กับ 23 ส่วนชุดรอง 61 65 แล้วก็ 67 นะคะ <coughs> เจ็บคอ อ่ะ มาต่อที่ของเซียนอุดร ส่วนฮานอยรวมเซียนอุดรวันนี้วิ่งรูดเด่นที่ 8 รอง 9 จับคู่ชุดเน้น 81 84 ส่วนชุดรอง 91 กับ 94 นะคะ ของเซียนอุดรค่ะ สี่คู่เน้นสองคู่รองสองคู่วันนี้ ส่วนเมื่อวานนี้ก็วิ่งรูดมาทั้งสองตัวนะคะ ทั้งตัวเน้นและตัวรอง แต่ว่าจับคู่บ่เข้า มื้อนี้วิ่งรูดให้มาเป็นเด่นที่ 8 รอง 9 จับคู่ชุดเน้น 81 84 ส่วนชุดรอง 91 กับ 94 นะคะ อ่ะ มาแคปหน้าจอเอาของสองเซียนกันก่อนเนาะ ระหว่างของเซียนอุดรแล้วก็ของพี่พหัสนะคะ แคปหน้าจอกันได้ยังคะ ไปต่อเด้อค่ะ มาต่อที่แนวทางฮานอยรวมของเซียนโคราชวันนี้ ให้วิ่งรูดบนล่างมาเด่นที่ 1 รอง 0 จับคู่ชุดเน้น 10 12 18 ส่วนชุดรอง 02 03 แล้วก็ 08 เนาะ เมื่อวานนี้ค่ะ เซียนโคราชก็จับคู่เข้าหนึ่งฮานอยมา 38 ล่างของฮานอย VIP เข้าตรงๆ ส่วนตัววิ่งตัวรูดก็มาหนึ่งตัวมาตัวรองเนาะ วันนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งรูดเด่นที่ 1 รอง 0 จับคู่ชุดเน้น 10 12 18 ส่วนชุดรอง 02 03 แล้วก็ 08 นั่นเองค่ะ มาต่อที่ของเซียนเชียงใหม่ <coughs> โอ้ย ตายแล้ว เจ็บคอค่ะ FC เซียนเชียงใหม่ให้วิ่งรูดบนล่างเด่น 4 รอง 5 นะคะ วันนี้ชุดเน้นสามคู่ก็คือ 41 45 48 ชุดรองสามคู่ก็คือ 51 56 แล้วก็ 58 นะคะ เมื่อวานเซียนเชียงใหม่วิ่งรูด 1 ตัวเดียวเนาะค่ะ 1 มาฮานอย VIP เนาะ จับคู่บ่เข้า มื้อนี้ให้มาเป็นวิ่งรูด 2 ตัวก็คือเด่นที่ 4 รอง 5 จับคู่ชุดเน้น 41 45 48 ชุดรอง 51 56 กับ 58 นั่นเองค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ เป็นหวัดนะ <coughs> แคปหน้าจอกันได้หรือยัง ไปต่อเนาะ มาต่อที่ฮานอยรวมของตาปากน้ำโพ วันนี้ตาให้วิ่งรูดมาเด่นที่ 2 กับ 5 จับคู่ชุด 2 ตัวบนล่างมี 20 22 23 29 50 52 55 และ 59 นะคะ ส่วนเมื่อวานเนาะ ให้วิ่งรูดเด่น 9 รอง 2 เด่นที่ 9 กับ 2 ตัววิ่งตัวรูดมาที่ 9 แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเมื่อวานนี้เนาะ วันนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 2 กับ 5 ชุดเน้น ชุด 2 ตัวบนล่างก็จะเป็น 20 22 23 29 แล้วก็ 50 52 55 และ 59 นะคะ แคปหน้าจอเอาฮานอยรวมของตาปากน้ำโพกันก่อนเด้อค่ะ แคปหน้าจอได้หรือยัง ไปต่อฮานอยแยกกันเลย มาต่อที่ฮานอยแยกของเขาฝากมา วันนี้นอยพิเศษให้รูดที่ 3 กับ 4 บนล่าง ชุด 2 ตัวมี 38 39 48 49 ชุด 3 ตัวบนล่าง 349 กับ 438 ส่วนฮานอยพิเศษ เอ้า ไปเขียนฮานอยพิเศษอีกอย่างสองเทื่อ ปกติ VIP นะคะ FC นี่แหละนะเพ่น VIP นะคะ อันนี้ปกติเนาะ FC คงจะฮู้ละ แม่เพ็ญมักผิดมักพลาดอยู่ตลอด <coughs> ฮานอยปกติให้รูด 0 กับ 1 บนล่าง ส่วนจับคู่ชุด 2 ตัวมี 00 01 10 11 3 ตัวบน 011 กับ 100 ส่วนฮานอย VIP ให้รูด 9 กับ 0 บนล่าง ชุด 2 ตัวมี 92 93 02 03 3 ตัวบน 903 กับ 092 นะคะ ของเขาฝากมาวันนี้ฮานอยแยกเนาะ เมื่อวานนี้ก็จับคู่บ่เข้าเนาะ วิ่งรูดมา 1 ฮานอย มาฮานอย VIP นะคะ วันนี้เอาคืนให้ได้เด้อเนาะ มาต่อที่วันนี้นอยพิเศษของเขาฝากมารูด 3 กับ 4 บนล่าง นอยปกติรูด 0 กับ 1 บนล่าง นอย VIP รูด 9 กับ 0 บนล่างนะคะ สุดท้ายแล้วมาปิดคลิปด้วยของตาปากน้ำโพกันค่ะ ฮานอยแยกวันนี้ของตาปากน้ำโพ วิ่งรูดให้เด่นที่ วิ่งรูดนอยพิเศษเนาะ ให้เด่นที่ 2 กับ 5 บนล่าง ชุด 2 ตัวมี 22 25 52 55 3 ตัวบน 255 กับ 522 ส่วนฮานอยปกติให้รูดที่ 0 กับ 3 บนล่าง ชุด 2 ตัวมี 09 02 39 32 ชุด 3 ตัวบนนะคะ 032 กับ 309 มาต่อฮานอย VIP ให้รูดที่ 2 กับ 5 บนล่าง ชุด 2 ตัวมี 26 29 56 59 ส่วน 3 ตัวบน 259 กับ 526 นะคะ เมื่อวานนี้ของตาก็จับคู่บ่เข้าคือกันเนาะ ฮานอยแยก แต่ว่าวิ่งรูดมา 1 ฮานอย มาฮานอยปกตินะคะ วันนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งรูดนอยพิเศษเด่นที่ 2 กับ 5 บนล่าง นอยปกติเด่นที่ 0 กับ 3 บนล่าง ฮานอย VIP เด่นที่ 2 กับ 5 บนล่างนะคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็ได้แนวทางฮานอยรวม แล้วก็ฮานอยแยก มาฝากมาตอน FC ทั้งหมด 6 สำนักด้วยกันนะคะ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ทุกสำนักค่ะ ผู้ใดที่กดไลค์กดแชร์ให้แม่เพ็ญขอให้ได้รับแต่สิ่งดีๆ เด้อค่ะ คลิปนี้ก็จะขอลาไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ คลิปต่อไปแม่เพ็ญจะนำเสนอแนวทางลาวคักๆ หรือว่าลาวพัฒนานั่นแหละเนาะ มี FC ถามว่าลาวคักๆ คือลาวอีหยังว่าซั่น ก็คือว่าเอิ้นนั่นซื่อๆ เนาะ ตามคำนองซื่อๆ เอิ้นให้มันม่วนซื่อๆ ก็คือลาวพัฒนานั่นแหละค่ะเนาะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ ทั้งผู้ให้และผู้รับนะคะ สวัสดีค่ะ